ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาตะกูมุสซาอะฮัตตายะฮซิร อัลฟุรอตุอะลาอันญะบะลินมินซาบวันกิยามะฮ์จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าว่าแม่น้ำยูเฟรติสนั้นจะแห้ง และจะมีภูเขาทองคำโผล่ขึ้นมา อันนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ตะกตะติลุนนาสอะไรคนก็จะฆ่ากันเพื่อแย่งภูเขาทองคำฟยุกตัลมินกุลิมิอะตินติสอะตุวะติสอูนแล้วก็ในหนึ่งร้อยคนจะตายฆ่ากันน่ะตายไปเก้าสิบเก้าคน ความรุนแรงของการฆ่านะครับไม่ยอมเลยนะ ร้อยคนเหลือคนเดียวรอด จะกู้ละกู้ละรอจินมินฮุมและทุกคนก็จะบอกว่าฉันนั่นแหละคือคนที่จะรอด แล้วก็ท่านนบีนะฮะบอกว่า คนก็จะไปแย่งกันโดยที่คนบอกว่าถ้าฉันปล่อยไปเดี๋ยวคนอื่นก็เอาไปหมดฮะดีษส่วนหนึ่งฮะดีษบทนี้ก็เป็นฮะดีษซอฮีฮ์นะฮะ สำหรับอุลามะกลุ่มหนึ่งในรายงานโดยอิบนุมาญะห์นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายะกตะติลุอินดะกันซิกุมซะลาซะ จะมีการฆ่ากันนะครับใน ในสมบัติของพวกท่านสามคนนะฮะ อันนี้ยูเฟรติสนะครับพี่น้องสังเกตดูว่า เป็นแม่น้ำที่ว่าใหญ่มากนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยอุลามะเขาเห็นอย่างนี้เขามองว่า แม่น้ำยูเฟรติสตอนนี้มีการสร้างเขื่อนในประเทศตุรกีว่าเขื่อนอะไรนะครับอาตาตุรก เขื่อนเนี่ย มันจะคอย กักน้ำไว้อย่างมากไม่ปล่อยน้ำเพื่อจะได้มีน้ำใช้ที่ตุรกีเยอะหน่อย เขาไม่ค่อยปล่อย เพราะว่าเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของการที่ทำให้น้ำแห้ง อันนี้อันนี้ของตุรกีนะเขื่อนเขาสวยมาก ใหญ่มากเลยนะฮะ อ่านะครับ ความต่างของน้ำนะระดับน้ำพี่น้องดูข้างบนกับข้างล่าง ต่างกันเยอะมากเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ที่ตุรกีอย่างเดียวนะครับยังมีที่ซีเรียด้วยนะเขาเรียกว่าซัดดุลฟูรัตนะครับก็คือ เขื่อน ยูเฟรติส นี่เขาก็ทำเหมือนกันนะฮะ นี่เป็นเขื่อนใหญ่เหมือนกัน นะแต่ไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้ อันนี้เขาบอกว่าการทำเขื่อนนะฮะของ สองที่เนี่ยที่เขาทำเขื่อนไปเนี่ยนะครับทำให้เกิดน้ำแห้ง ขึ้นมาได้นะครับก็ว่าลออาลัมเนาะ ว่าลออาลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่าจะมีการเกิดน้ำแห้งที่ยูเฟรติส อาจจะเกิดตอนที่ว่าเขื่อนเขาเก็บน้ำไว้เยอะๆทั้งสองที่เยอะๆมากๆเนี่ย มันก็จะยิ่งแห้ง พอยิ่งแห้งภูเขาโผล่ภูเขาโผล่ปุ๊บก็ มีเหตุการณ์ในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายักตะติลุอินดะกันซิกุมซะลาซะจะมีการฆ่ากันเพื่อแย่งสมบัติของพวกท่านสามคน หะดีษอุลามะคีลาฟก็เอ๊ะแย่งกันฆ่ากันแย่งสมบัติสามคนน่ะ คือสมบัติไหนพอมาพิจารณาในหะดีษเนี่ยก็เจอสมบัติอยู่สองกลุ่มสมบัติแรกก็คือสมบัติที่กาบะห์ ที่กาบะกาบะเนี่ยจะมีสมบัติอยู่นะ มหาสมบัติที่กาบะจะมีอยู่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ ยังอยู่ อยู่ตั้งแต่สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว มีมานานมากแล้วนะครับ แต่เวลาเราเข้าไปดูข้างในเราจะไม่เจอหรอกเพราะมันอยู่ใต้ดิน ฝังไว้นะลึกแค่ไหนไม่รู้และไม่มีใครกล้าขุดด้วยถ้าขุดโดยไม่ถึงเวลาไม่ใช่ที่ตามที่นบีบอกก็ไม่มีใครทำหรอก ก็ เขาบอกว่าน่าจะเป็น สมบัติที่กาบะแต่พอพิจารณาแล้วเนี่ย จะมีการฆ่ากันเพื่อแย่งชิงกันตอนนั้นมันไม่น่าจะใช่แล้วเพราะคนที่มาเอาเนี่ยนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกชัดเจนก็คือซุนซุนซวยกะเตน จากอาบาชาจะเป็นคนมาเอาไป มาทำลายกาบะเพราะฉะนั้นทัศนะที่ว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่ แต่การแย่งชิงตรงนี้น่าจะเป็นการแย่งชิงอีกหะดีษบทหนึ่งก็คือ ตามที่บอกไปก็คือว่าไทกริสยูเฟรติสแห้งและมีภูเขาทองคำ แล้วจะมีการฆ่ากันแย่งกันรบกันสามคน เป็นหลักๆคือมันจะมีเยอะนั่นแหละ เสร็จแล้วกุลลูฮุมอิบนุคอลีฟะห์ทั้งหลายนั้นเป็นลูกของคอลีฟะห์ทั้งหมดเลยลูกกษัตริย์ ลูกกษัตริย์สามคนจะแย่งกัน คือถ้าเราดูปัจจุบันเนี่ยนะฮะอาจจะมาจากหลายกษัตริย์ก็เป็นไปได้หลายประเทศ หรืออาจจะมาจากประเทศเดียวก็เป็นไปได้เพราะว่าอย่างประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะเขาจะมีกษัตริย์ปกครอง และเขาจะมีวะลียุลอะห์หรือว่าคนที่เป็นมกุฎราชกุมารสามคน สามคนเออเป๊ะเลย แต่ท่านนบีว่าจะมีสามคนที่เป็นลูกของคอลีฟะห์ รบกัน พี่น้องก็เราดูสังเกตดูว่าถ้ามีการเสียชีวิตของกษัตริย์ซาอุดิอาระเบียแล้วก็มีลูกกษัตริย์สามคนถ้าไม่ลงรอยกันนะ แสดงว่า ยูเฟรติสกำลังจะแห้งแล้ว ไม่นานรอได้เลย แต่ถ้ายังรวมกันได้ก็น่าจะยังไม่ใช่ว่ารออะไรนะครับ เสร็จแล้วซุมมาลายาซีรูอิลาวาฮิดิมินฮุมแล้วก็ทั้งสามคนที่รบกันไม่มีใครได้ทองคำไปเลยแม้แต่คนเดียว ซุมมะยะตละอุอัรรอยาตุซูดมินกิบลินมัชริก พอสามคนรบกันเพื่อแย่งชิงภูเขาทองคำเนี่ยก็จะมีธงดำมาทางทิศตะวัน ออก ธงดำนี่มีคือใครครับ อิหม่ามมะฮดี แสดงว่าถ้า มียูเฟรติสแห้งภูเขาทองคำโผล่มาปุ๊บอิหม่ามมะฮดีมาทันทีนะครับ อิหม่ามมะฮดีมาเราจะอยู่ไหนครับนบีบอกว่าต้องไปที่ชามนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเมื่อท่านเห็นธงดำมาจากทางทิศตะวันออก ก็จงไปให้สัตยาบันเถิด วะเราฮับวันอะลาอัสซัลแม้ว่าท่านจะต้องคลานไปบนหิมะก็ตาม เพราะถึงตอนนั้นวิธีรอดของเรามีอย่างเดียวครับเราต้องไปรวมกลุ่มที่นั่นไม่งั้นเราโดนฆ่าอย่างเดียว มุสลิมเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะนั้นใครที่หลงอยู่กับดุนยายังติดอยู่กับดุนยาไม่สนใจให้รู้ไว้ด้วยว่าใกล้วันเกียรมาเราอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้หรอก และไม่ไม่รวมแผ่นดินสูบอีก ไม่รวมอะไรที่เกิดขึ้นท้ายสุดเราก็ต้องไปรวมกันที่ชามฟะอินนะฮูคอลีฟะตุลลอฮ์อัลมะฮดีเพราะเขาคือ ผู้ปกครองของอัลลอฮ์คืออิหม่าม มะฮดีนะครับ